สวัสดีครับพบกับช่องลุงมน.สายเฮงนะครับ เรามาดูตำนานที่เขาบอกว่าเฝ้าบ้านนะครับ เฝ้าบ้าน
ช่องไอเดีย Channel นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสายตรวจหน้าบ้าน
เอา เอา เอา
โอ้ย สุมาเจ้า
เอา เอา ทำอะไร ทำอะไร
แอบถ่ายกันเป็นตา
เอา เอา เอา
เจ้าเฮ็ดหยัง
เอา
เจ้าเฮ็ด
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นส่อง เห็นดำๆ มองๆ อยู่
เจ้าเฮ็ดหยัง
เนี่ยคือตำนานหน้าบ้านเลยเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
เจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้โห
บอกมาเลย
ไป โอ้ย แอบถ่ายนาน นานแค่ไหน
เอา เอา จะจะเลย เอา สั่นแล้ว
สายตรวจ
โอ้โห
สายตรวจพูดมาเลย
พอดีผมไปแอบถ่ายไอ้เจ้าหมาน้อยสองตัว เออ แล้วผมก็พากย์ไปให้มันตลกขบขันไป
พากย์ว่าไงบ้าง
พากย์ว่า เฮ้ยเสี่ยว มีคนแอบถ่ายกูเสี่ยว เออ บ่เป็นหยัง กูเบิ่งให้เสี่ยว
ที่แท้ข้างหลังมีคนแอบถ่ายด้วย
ที่ไหนได้ อันเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือขี้หมายังมีแมงวัน
เออ
นั่นแหละ
ตัวเองโดนแอบถ่ายเอง ตัวเองก็ไปถ่ายน้องหมา
เออ ผมแอบถ่ายหมา
น้องหมาก็คุยกัน
เออ ผมแอบถ่ายหมา
นี่นะครับ
เจ้าแอบถ่ายคนถ่ายหมาอีกทีนึง
นี่
ซ้อนแผน
เออ แผนซ้อนแผน
เอามาแล้วคนนั้น
เอาอีกแล้วบัดนี้
ที่เจ้านายมาแอบถ่ายนะครับ คือตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็ตลบหลังอีกที แล้วทีนี้เราก็ตลบหลังกัปตันนะครับ นี่ นี่ครับ เอามาทำอะไร
มาแอบถ่าย เป็นปาปารัสซี่เหรอเนี่ย ฮะ
โอ้ คือพี่แนนมาถ่ายหมา
เอาแม่ยังไม่ได้เอา
เดี๋ยวเรามาดูโฆษณาลุงมนดีกว่านะครับเนาะ เนาะ นานแล้วไม่ได้ถ่ายเป็นอันนี้ลงในช่องเนาะ นี่นะครับผม
หน้าบ้านลุงก็มีคนประจำการอยู่นะ
อะไรนะ โอเค โอเค ทางพงสั่งการให้เข้าไปในซอยนะ
ไปคุมงานอันนั้นให้หน่อย
บ้านลุงด้วยนะคะ
งาน
คลิปนี้ก็ไม่ดราม่านะคะ คลิปนี้แอบถ่ายนะคะ เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่หยอกล้อเล่นกัน
คลิปนี้คลิปเป็นคลิปสั้นๆ นะครับ
มีอะไรเนาะ
ก็ไม่มีอะไรละไม่